เห็นหน้าจอไม่ได้นะ
พี่นิดถามว่าวันนี้จะได้กินขนมใช่ไหม
เฮ้ยเอาว่า
อยากกินอะไรอ่ะเยอะมากเลย
เดี๋ยวขับไปส่งให้เลย เดี๋ยวขับไปส่งให้เลย
เดี๋ยวขับไปส่งให้เลย
เอาเปล่าอยู่บ้านเปล่านิด อยู่บ้านเปล่า พี่หมากชอบฟังเพลงแนวไหนครับ ชอบฟังแนว
อ้าว
Ed Sheeran ครับ ให้หมากเต้นไม่จ้ะ
เอา
เอาอยู่ครับ โอเค
เดี๋ยวเอาอันนี้ไปให้ด้วย memory card ไปตัดต่อคลิปให้หน่อย
เมื่อวานน่ะเราทำขนมปังที่สีเหลืองๆนะใช่ป่ะแล้วเรา ได้ ช่างภาพมาถ่ายให้ด้วยแหละพี่นิด เอาไปตัดต่อให้ด้วยนะ
ช่างภาพตรงนั้นก็คือมือหนักมาก
ใช่ ชื่อว่าไอ้ซี่ ชื่อว่าเรียกมันว่า
ให้เกียรติเขาหน่อย
เรียกว่าคุณติ
สิ
ชื่ออาร์มนั่นเองนะครับเพื่อนผมเองครับผมจบที่เดียวกัน
เขานี่เก่งขึ้นทุกวัน
เก่งขึ้นทุกวัน
เป็น
ศึกษาหาความรู้ตลอดเวลาโดยที่ไม่ชวนเราด้วย
ช่างภาพแบบมืออาชีพไปแล้วเนาะถ่ายแบบพวก
จริง
product แบบว่าโอ้โห
จริงขึ้นบิลบอร์ดเลยโอ้โหคุณติของเราต้องเรียกเขาคุณติแล้วนะฮะ
อะไรขนาดนี้
ฝากติดตามผลงานของเขาด้วยแล้วกัน